กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมเราก็มาอยู่ในยุค สองพันยี่สิบสาม กันละกันนะครับสำหรับคันนี้เป็น X Series สี่ ประตูตัวแตกตัวตัวเตี้ย <laughs> นะเป็น X Series สี่ ประตูตัวเตี้ยนะคือซึ่งต้องบอกว่าเป็นคันแรกเลยละกันที่ เซลต้นจะได้รีวิวลงให้คุณผู้ชมได้ดูว่าเจ้าตัว X Series สี่ ประตูตัวเตี้ยเนี่ยดูซิว่าที่เขาเปลี่ยนมาเนี่ยเขามีออปชันอะไรเพิ่มมาให้เราบ้างหรือเปล่าแล้วก็ความสวยเนี่ย จะเป็นยังไงถูกใจคุณผู้ชมไหมเพราะต้องบอกว่ายิ่งถ้าช่วงนี้เป็นช่วงที่ลังเลระหว่าง สองพันยี่สิบสอง กับ สองพันยี่สิบสาม บางคนอาจจะชอบในความสวยของ สองพันยี่สิบสอง แต่ยังไม่เคยเห็น สองพันยี่สิบสาม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเผื่อท่านจะได้ตัดสินใจถูกว่าณวันนี้จะยืนยันเอา สองพันยี่สิบสอง เหมือนเดิมไหมหรือ สองพันยี่สิบสาม ไปดูกันเลยครับผมนี่ครับคุณผู้ชมล้อแม็กที่เขาให้มาเป็นสีขาวเอาไม่ใช่ <laughs> นะครับผมราคารถปัจจุบันนะคุณผู้ชมมาเป็น แปดแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะฮะสำหรับ X Series ตัวนี้นะคุณผู้ชม ต้องบอกว่านอกจากสเกิร์ตที่เปลี่ยนใหม่แล้วสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยชอบก็คือต้องบอกว่าในอดีตเนี่ยเราจะชอบสีเทาแล้วถามว่าเมื่อไหร่มันจะทำมาใน X Series สองพันยี่สิบสาม ตอบโจทย์เราเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้มีทั้งหมดสามสีให้เลือกนะคุณผู้ชมมีขาวมีเทาแลมโบอ่าหรือเทาโอเพกนะฮะแล้วก็สีดำมีทั้งหมดสามสีถ้าเกิดเป็นเทาโอเพกหรือสีดำก็ บวกเพิ่มเข้าไปอีก เจ็ดพัน บาทนะฮะนี่มาผมมาให้ดูข้างนี้ดีกว่าเพราะว่าผมแกะล้อไปแล้ว <laughs> นะยังไม่อยากแกะเยอะไม่รู้เขาให้แกะหรือเปล่าแต่ว่าเราจะถ่ายก็แกะไปเลยละกันนะครับผมอันดับแรกครับคุณผู้ชมสติกเกอร์นะครับตัวนี้เป็นลายใหม่ นะก็เขาเรียกว่าลายอะไรเดียดิจิตอลไหม <laughs> นะก็เนี่ยลายมันจะประมาณนี้นะครับ นี่ลายจะประมาณนี้นะครับขอบจะเป็นสีเลือดหมูอันนี้จะเป็นสีเทานะครับมีรูปตัว X ที่เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของ X Series กระจังหน้าครับผมเป็นสีดำด้านบนแล้วก็เลือดหมูด้านล่างนะครับส่วนตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับนี่โทนสีก็ประมาณนี้เลยไฟหน้านะครับยังเป็นแบบเดิมอยู่นะครับไฟหน้าเนี่ยใส่กับตัว สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ได้หมดเลยนะครับไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ daylight อยู่ใต้ล่างแบบนี้ส่วนไฟตัดหมอกนะครับเขาก็ใส่มาให้เรียบร้อยสำหรับ X Series นะครับตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกหลอดฮาโลเจนนะครับมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้แล้วก็ดูสเกิร์ตด้านหน้าครับผม นี่สเกิร์ตด้านหน้าเป็นลายใหม่ของ X Series นะครับลายใหม่ของ X Series เห็นไหม สวยไหมนะครับก็มี Kevlar มาเพิ่มเยอะขึ้นนะฮะถ้าตัวเก่ามันจะมี Kevlar ตามชายล่างนี้ใช่ไหมอันนี้จากตัวเก่าปกติเป็นสีดำเขาก็ทำมาเป็นลาย Kevlar นะฮะเป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้อเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมเป็นเนื้อนะไม่ใช่สติกเกอร์นะครับเนี่ย นะน่าจะเป็นลวดลายมาเป็นเนื้อเลยไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ ลายก็จะประมาณนี้อ่ะส่องข้างหน้าดูตรงๆนะ ก็เดี๋ยวต้องใส่กรอบป้ายอีกทีหนึ่งนะ มันอาจจะดูแบบว่าไม่หลอกตามากขึ้น ถ้ามองอย่างนี้มันแบบลายมันยาวไม่สุดใช่ไหมเนี่ยมันหักขึ้นนี้เดี๋ยวมันอาจจะมาใส่กรอบป้ายมันอาจจะรับกว่า ก็สเกิร์ตด้านหน้าก็จะทรงประมาณนี้นะครับ ตัวล้อที่เราเห็นเขาซีลอยู่ตอนแรกความเข้าใจผม ผมคิดว่าเขาเปลี่ยนลายล้อแม็กหรือสีนะครับ ถึงได้ปิดแรปมาแต่จริง ๆ แล้ว สียังเป็นสีดำอยู่นะครับ เป็นสีดำเงานะ เห็นไหมเป็นสีดำเงานะ ไม่ได้มีลูกเล่นเกี่ยวกับการปัดเงาหน้าล้อแม็กอะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นแบบเดิมอยู่นะครับ แล้วก็เป็นระบบดิสเบรกนะครับ มีตัวกระจายแรงดันน้ำมันเบรก เพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกมาให้นะครับ เบรก เอ บี เอส นะ นี่ยางก็เป็น Bridgestone ขอบ สิบหก นะครับ เบอร์ยาง สองหนึ่งห้าเจ็ดสิบ ขอบ สิบหก นะครับ เป็นยางเรเดียนเนาะ ไม่ใช้ยางในนะครับ โลโก้ตัว X นะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ สัญลักษณ์ของเขา กระจกมองข้างด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างเป็นพื้นผิววัสดุสีดำแล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ด้านข้าง ส่วนมือเปิดประตูนะครับผมก็เป็นสีเดียวกับตัวรถหมดเลย ถ้าตัวรถสีเทาก็เป็นสีเทา ตัวรถสีดำก็เป็นสีดำนะฮะ สเกิร์ตด้านข้างนะครับ จริงๆแล้วไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ ก็ยาวตั้งแต่ด้านหน้านะครับ อันนี้ตรงนี้ไม่เปลี่ยนนะ ถ้าถ้าถ้ามองด้วยตาเปล่าผมว่าไม่เปลี่ยนนะครับ ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ แต่อีกจุดหนึ่งที่จะมาเปลี่ยนก็จะมาเปลี่ยนตรงลวดลายของด้านท้าย เปลี่ยนไหม เปลี่ยนตรงไหนอ่ะผมให้คุณผู้ชมดูคุณผู้ชมว่าเปลี่ยนตรงไหน นี่นะครับ ตอนแรกอ่ะมันจะเป็นสีดำนะฮะ เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เปลี่ยนเป็นสีแดง ก็คือพูดง่ายๆแบบเปลี่ยนสีนะครับ แต่ลวดลายยังเหมือนเดิมนะครับ เปลี่ยนแค่โทนสีอย่างเดียวในตรงนี้นะนะครับ นี่สวยไหมนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ด้านหลังนะครับ ก็จะเปลี่ยนลวดลายนะครับ เหมือนกันกับด้านหน้าเพื่อให้มันรับกันเป็นแบบเดียวกันนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูภายในนะครับ ก็จุดภายในเนี่ยก็ต้องดูอีกว่าเปลี่ยนอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ นี่ครับตัวเบาะนะครับ ตัวเบาะของภายในลวดลายจะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม เห็นไหมเบาะผ้าพรีเมียมนะครับ ลายก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ ก็มีลวดลายนะครับ แล้วก็ตัวขอบตัดสีแดงเป็นผ้าเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มีแอร์แถวหลังนะครับสำหรับตัว X Series นะสำหรับรุ่นนี้นะ ต่อให้เป็น สองพันยี่สิบสาม ก็ยังไม่มีแอร์แถวหลัง เพราะว่าเขาทำมาในเกรดของ แอล ดี เอ นะครับ ยังไม่ใช่เกรด Z เนาะเพราะว่าได้แอร์แถวหลังต้องเป็นเกรด Z ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตัวแผงประตูนะครับ ก็จะเป็นสีดำตัดสีแดงนะครับ แบบนี้ดำเงานะครับ ตรงนี้เป็นผ้านะครับ บุนุ่มมาให้ วางขวดน้ำขวดลิตรได้นะฮะ วางได้ เดี๋ยวดูด้านหน้ากันหน่อย นะครับ จริงๆ รุ่นนี้ยังไม่มีสัญญาณกันขโมยนะคุณผู้ชม รุ่นที่มีสัญญาณขโมยจะต้องมีสัญลักษณ์รูปรถ แล้วก็เป็นคล้ายๆ เขาจะเขียนภาษาอังกฤษว่า security system นะครับผมตัวนั้นจะมีสัญญาณกันขโมยนะ นี่ลายเบาะด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ลายเหมือนกันนะครับ ก็โทนการตกแต่งภายในสีดำสีดำตัดสีแดงนะครับ ก็จริงๆ จากที่ผมดูภายในโดยรวมนะฮะของ X Series ตัวนี้นะครับ ก็จะยังเหมือนตัวพวก สองพันยี่สิบ อยู่อ่ะโทษที สองพันยี่สิบสอง อยู่นะครับ ก็มีการตกแต่งภายในเป็นสีดำทั้งหมดเลย เห็นไหมเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่นะจะเป็นสีดำแล้วก็มีตัดแดงเข้ามานะครับ พรมสีดำหลังคาดำแล้วก็ออปชันยังเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้นะครับ มีฟังก์ชันวิทยุที่พวงมาลัยนะครับ หน้าจอ เจ็ด นิ้วพร้อมกล้องถอยนะครับ แล้วก็เกียร์ธรรมดา หก เกียร์ เครื่องยนต์เดิมนะ เครื่องยนต์เดิมแรงม้าเดิมแรงบิดเดิมเลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมนะครับ นี่ก็ถ้าเราดูด้วยตาเปล่านะครับสำหรับตัว X Series สองพันยี่สิบสาม นะฮะคุณผู้ชมก็สิ่งที่ได้มากับสิ่งที่เหมือนเดิมก็อยู่ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ล้อแม็กนะครับเหมือนเดิมนะครับ บางคนบอกว่าไม่เป็นไรล้อแม็กมาแบบไหนก็ได้เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนใส่แม็กแต่งเอง <laughs> อันนั้นแล้วแต่ความชอบนะครับ นี่นะฮะก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับเจ้าตัว X Series นะครับ สองพันยี่สิบสาม นะครับที่จะวางจำหน่ายนะครับเร็วๆนี้นะครับ จะดูซิใครจะได้ออกเป็นคันแรกนะ ยังไงก็ใครออกเป็นคันแรกช่วยมาคอมเมนต์หน่อยละกันนะฮะคุณผู้ชมเจ้า X Series นะ ต้องบอกว่าสาวก X Series ที่ชอบเอาไปแต่งเนี่ยเยอะมากๆเลยนะฮะนี่ก็ก่อนทิ้งท้ายนะฮะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมพาไปดู สองพันยี่สิบสอง มีจอดอยู่คันหนึ่งพอดี ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงคาบเกี่ยวที่บางคนนะมียอดอยู่ในมือเป็น สองพันยี่สิบสอง อยู่แล้ว แล้วลังเลว่าจะเอา ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม นี่ผมพามาดูมีอยู่คันหนึ่งนะ นี่ครับ อ่ะนะเผื่อท่านใดจะแบบว่าอุ้ยผมชอบ สองพันยี่สิบสอง มากกว่า ขอไปตัว สองพันยี่สิบสอง ได้ไหม สเกิร์ตเป็นลายนี้นะฮะนะสเกิร์ตเป็นลายนี้นะ สองพันยี่สิบสอง นะ แล้วก็สติกเกอร์นะ ก็ถือว่านะ วัดความสวยกันว่าอันไหนสวยกว่ายากนะนะครับ ต้องบอกว่ายากเลยนะ สองพันยี่สิบสอง กับ สองพันยี่สิบสาม เนี่ย แล้วก็สติ๊กอ่าสเกิร์ตด้านท้ายที่เซลล์ต้นบอกไปว่าเขาเปลี่ยนในเรื่องของโทนสีนะครับ นี่เห็นไหมเมื่อกี้ตรงนี้เป็นสีแดง อันนี้เป็นสีดำนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ว่าใครอยากได้ความสวยแบบตัว สองพันยี่สิบสอง หรือ สองพันยี่สิบสาม แต่ถ้าจะเอา สองพันยี่สิบสอง ต้องรีบแล้ว เพราะรถเหลือไม่มากแล้วนะครับ โอเคผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละกันนะครับ มีอะไรพูดคุยกันคอมเมนต์มาได้เลย สวัสดีครับผม